เอ้า เอ้า เดินมาใหม่แม่กำลังถ่ายน้องโบกรถเลยลูก น้องทำงานที่ทับรถมาทำไงคะลูก
โอ
เขาไม่มี
้
อ่ารถมาอ่าถอยถอย
บัตร ไม่ยอมให้มันไม่ใส่
อ่า bye bye ด้วยเห็นไหมพอเข้าไปเสร็จแล้ว bye bye
อ่ะอีกคันหนึ่งด้วย
พ่อ พ่อ
อีกคันหนึ่งไม่ได้คันเดียว
พ่อ พ่อ พอรถมาโบก พอรถไป bye bye
พอปะใครพออ่ะ อ๋อ มาแล้วมาแล้ว
รถมาแล้วลูก รถมาแล้วครับ
ไปโบก
รถมาแล้วครับ
นี่ไง
นู่นไง
นี่ไง
เอาเร็ว
น่ะ
โบกโบกเร็วโบกมาเร็ว
บอกมาแล้ว
รถมาแล้ว
จอดจอดจอด
โอเค
จอดจอด
รอดไหม
ไปขึ้นรถครับ
เอาลงเอาลงมา